สวัสดีครับ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมอัศวิน Magpie ครับ จะเป็นอัศวินที่จะมาช่วยกระตุ้นให้คุณได้รักเชียร์แล้วก็มีความรู้สึกดีๆกับนิวคาสเซิลในทิศทางดีๆ แบบไม่ต้องด่ากันนะครับ ขอพูดถึงทีมนะครับ เรื่องในการช่วงเปิดตลาดในรอบนี้รอบปีใหม่นะครับ แน่นอนว่าทีมของเราเนี่ย ผลงานย่ำแย่นะครับ ตกอยู่อันดับท้ายตารางครับ มันขัดกับการซื้อซื้อนักเตะมาของเฮียตือนะครับ หรือว่าจะเป็นที่ผู้จัดการทีมของเราใช้งานนักเตะไม่เป็น หรือลืมเอาคู่มือมาด้วย อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ยังไงนะครับ เราก็หวังว่าในช่วงเปิดตลาดตรงนี้ เราจะได้นักเตะดีๆเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ได้มาสองคนแล้วนะครับ บักจอน จอนโจเชลวี่นะครับ แล้วก็อองลีไซเว่ สองตัวนี้น่าจะมาเสริมตรงแดนกลางให้เราแน่นขึ้นนะครับ ส่วนกองหลังนั้นยังมีปัญหาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงแบ็กซ้ายที่ หลายๆคนว่า ไม่น่าจะดีนะฮะ และกองหน้าที่ยังคำ หาเป้าไม่เจอ เร็วๆนี้คงจะมีตัวใหม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ แน่นอนว่ามีของ ของใหม่มาของเก่าก็ต้องไป เมื่อเขามาฉันจะไป อะไรประมาณนั้น ในข่าวว่า เชียวเต้ก็จะไม่อยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าให้ลุ้นกันแบบโค้งสุดท้ายสุดเสี่ยวเยี่ยวราดกันแบบฤดูกาลที่แล้วแล้วกัน ขอบอกว่าขอให้รีบกระตุ้นทีมให้มันชนะนะครับ หลังจากผ่านโปรแกรมกลางสัปดาห์นะครับ เมื่อเจอกับแมนยูไป ผลงานของเราเริ่มดีขึ้นนะครับ เสมอกันสามประตูต่อสามนักเตะทุกคนทุ่มเท วิ่งกันอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างว่า ยังเสียประตูง่ายเกินไปอีกนั่นแหละนะครับ การตกรอบไปที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีคิดบวกเอาไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าทีมเรานั้นจะได้ทุ่มเทกับเกมที่เหลือ ฤดูกาลนี้ร่วมใจกันนะครับ สู้จะสู้ไปด้วยกัน กับเราทูอาร์มี่นะครับ อย่ายอมแพ้ มันยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอนครับ ผมการันตีว่าต้องมีอะไรที่ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็ ไม่ตกชั้นนะอ่ะสู้ๆต่อไปครับทูนอาร์มี่สวัสดีครับ